เอาละครับ สวัสดีครับผมนะ อยู่กับผม Amonkung นะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาทำการเล่นเกม Slide in the Woods นะครับผมนะ หรือก็คือ สไลด์ใน ไม้ <laughs> แปลได้มั่วมากๆเลย มันก็คือสไลเดอร์ดีๆ นั่นเองนะครับผมนะ ที่ทำมาจากไม้ ก็กด play เลยนะครับผมนะ ซึ่งเกมก็ค่อนข้างจะกระตุกมากๆเลย กด Tab เพื่อ นี่ไง setting FOV sensitive มันก็ไม่มีอะไรมาก ขออภัยนะครับ ถ้ามันกระตุก ถึงมันจะเป็นคล้ายๆแบบเกม PS1 แต่มันก็กระตุกมากๆเลยนะ โอเค สไลด์แค่เนี้ย ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ว่าแต่ทำไมเขาไม่ชวนเพื่อนมาด้วย เนี่ยผมน่าสงสัยจริงๆเลย เขาน่าจะชวนเพื่อนมาด้วยนะ ทำไมจู่ๆหมอก็ลงล่ะ เมื่อกี้มันมืดนะ ในท่อ เราเดินกลับขึ้นไปได้ไหม เดินกลับขึ้นไปไม่ได้ โอเค วิ่งได้ไหม ไม่ได้ กระโดด โดดไม่ได้ ดูเหมือนทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากกดแท็บ เอาล่ะ เราก็จะเล่นสไลเดอร์กันต่อ อุ้ย ทำไมมันมืดเลย เสียงอะไรนี่ ไฟฉาย โอเค เกมผีแน่ๆ ดูเหมือนว่าจะเป็นไฟฉายที่หายสับสูญไปนะ แต่โชคดีที่มันยังพอมีแบตเตอรี่เหลืออยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเล่นในเว็บ มันก็เลยอาจจะทำให้กระตุกนะครับผมนะ มืด มืดขนาดนี้แล้วกลับบ้านได้ไหม มีกลับบ้าน ending ไหม แบบ good ending ก็คือกลับบ้านน่ะ bad ending ก็คือสไลด์ไปเรื่อยๆ จู่ๆก็มีของเกิดขึ้นนะครับผมนะ แล้วก็ดูเหมือนพื้นผิวจะขรุขระขึ้น อันนี้อะไรเนี่ย small town เมืองเล็กๆ ที่ เมืองเล็กๆในตอนเช้า ที่หายสับสูญไป นะฮะ หนังสือพิมพ์เก่าๆ นะฮะ ประมาณว่าไอ้เมืองเนี่ยเป็นเมืองที่หายสาบสูญไปแล้วก็มีนักสืบมา กำลังทำคดีนี้อยู่ แล้วพวกเขาก็หายไปเหมือนกัน ประมาณนั้นนะครับผมนะ ผมแปลได้ประมาณนี้แหละ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ผมเป็นคนที่ไม่เก่งอังกฤษจริงๆ ภาษาไทยก็ยังแทบจะเอาตัวไม่รอดเลย เมื่อกี้มันขึ้นโหลดมาด้วย ทุกคนทำไมผมขยับไม่ได้ โอเคได้เลย โอเค เป็นผมนะ ผมวิ่งกลับบ้านเลย ผมไม่มา นั่งทะเลทลายอย่างนี้หรอก ไอ้บ้า โอ้ น่ากลัวเกิน น่ากลัวเกินไปแล้วนะเนี่ย นั่นต้นไม้ เอ๊ะ ก็ลงไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมครับ ผมได้ยินเสียงแปลกๆครับ มันมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ มีรอยเลือดด้วย เอาแล้ว เกมผีแน่นอน เอาแล้ว นี่มัน หนอนขาว ไม่ มันคือถุงศพ เข้าใกล้ได้ไหม จี้สัตว์ นั่นมันอะไร เขาลากศพลงไปแล้ว อย่าบอกนะว่าเราตายแล้วอ่ะ แล้วเขาจะมาเก็บวิญญาณเรา ไม่ลงไปได้ไหมอ่ะ กลับบ้านเถอะ พูดจริงนะ กลับบ้านเถอะ ไม่มีทางกลับบ้านเลยเหรอ วิฮี วิฮี ทำไมมันลึกขึ้นล่ะ วิฮี มีอะไรไหม มีจัมป์สแกร์หรือไม่ ไฟฉายกระพริบ พองไม่เห็น นี่มันอะไรกันเนี่ย ว้าวดูด อะไรอ่ะ คอมพิวเตอร์ เออ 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 โฮดาวสเปค โอเค เออ ดูเหมือนเราต้องขยับไปเรื่อยๆ ขยับไปเรื่อยๆ ผมว่าหันหลังไม่น่าจะดีแน่ๆ แล้วทำไมเกรดมันขึ้นอย่างนี้ด้วย ไม่ไว้ใจแล้ว ไม่ไว้ใจแล้ว โฮดาวสเปค ก็พยายามโฮดาวอยู่ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ห่างจากคอมมากๆเลยครับท่านผู้ชม เออ เออ ไปต่อ ไม่มีอะไรใช่ไหม ผมว่าผมจะไม่หันหลัง เออ ออกมาได้แล้ว ออกมาที่ไหนก็ไม่รู้ ว้าว นี่มันโซ่ขนาดยักษ์นี่นะ โอ้ ใจหาย หัวใจแทบวายตาย ฮัลโหล ฮัลโหล กลับขึ้นไปไม่ได้แล้วอ่ะ โอเค เราต้องขึ้นบนนี้ใช่ไหม ขึ้นไปเพื่อเล่นสไลเดอร์ต่อ ฮัลโหล มีใครอยู่บ่ ฮัลโหล เฮ้ย เสียงตกใจ โอ้โห คือมันไม่ตกใจสมนะ มันตกใจเสียง โอ้ ป่าเอ้ย ป่าจริงๆ ตรงนี้มีเลือดด้วย อะไรเนี่ย พิพิธภัณฑ์โบราณเหรอ แล้วตรงนี้ก็เปิดเอง เอ้ย เอ้ย อย่าปิด ตรงนี้ก็คือหัวใจสินะ แล้วก็ถูกล่ามโซ่ไว้ กด E เพื่อ เอาโซ่ออก โอเค โอ้ เกมขนลุก หนาวก็หนาว ตรงนี้เปิดได้ไหมอ่ะ หนาวก็หนาว ขนก็ลุก น่ากลัว รีมูฟ เฮ้ย นี่มันมาจากไหนเนี่ย เอาแล้ว ผมขออยู่ห่างจากหน้าจอคอม หัวใจเต้นเร็วขึ้น ตรงนั้นไปได้ ถามว่าไปไหม มันก็คงต้องบังคับให้ไป กด E เพื่อให้อาหาร พวกเขา เหรอ หันหลังไปดีไหมอ่ะท่านผู้ชม หรือ จ๊ะเอ๋ โอเค มันจะไม่มีอะไร น่ากลัว ผมได้ยินเสียงนาฬิกาด้วย มันไม่ใช่เสียงนาฬิกาแต่เป็นเสียงคนเดิน เข้ามาไหม แล้วเราก็โดนหลอกนะฮะ เราต้องหนีไหม เอาเริ่มใหม่ แสดงว่าเราต้องหนีใช่ไหม ผมว่าเราต้องหนี jump scare ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น เราต้องหนีมาทางสไลเดอร์อีกแล้วงั้นเหรอ เอาล่ะโอเค รอบนี้ผมจะเตรียมพร้อม jump scare ไม่ได้น่ากลัวนะ แต่คือ ด้วยหลายๆอย่างมันทำให้ feel แบบ น่ากลัวเกินไปอ่ะ น่ากลัว เอาล่ะ ตรงนี้ก็จะเปิดใช่ไหม แล้วเราก็ต้องคาน มันจะมีผีมา จากนั้นเราก็ต้องมาคานตรงนี้ โอเค ผมว่ามัน jump scare ด้านหน้าผม ผมเลยไม่ค่อยกลัวมากนะครับผมนะ แต่ถ้า มัน jump scare จากด้านหลัง ผมว่าอันเนี้ย น่าจะแน่นอน มาแล้ว เสียงคนเดินมา แล้วทีนี้ห้องก็จะมืดลง นี่จริงด้วย ไปเร็วเข้า ตามไม่ทันหรอก อือ อือทางคดเคี้ยวจัง อือ เฮ้ย มันกำลังมา บ้าเอ้ย อือ อือ เร็วกว่านี้ เร็ว เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ อือ อือ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ บ้าเอ้ย เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ อือ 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 อีกนิดนึง อีกนิดนึง เร็วกว่านี้ ไปให้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้อีก เร็วกว่านี้อีก ทางมันยาวจังเฮ้ย เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เร็วอีก เร็วอีก เสียงมันอยู่ข้างหลัง เร็วกว่านี้ ทำได้สิ เด็กน้อย เร็วเข้า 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 ถึงยัง ถึงได้แล้ว ควรจะถึงได้แล้ว ป่าเอ้ย ไฟดับ ไฟกระตุกอ่อนๆ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ โอ้ ไม่นะ สไลเดอร์หายไปแล้ว Slide in the woods โอเค ดูเหมือนว่าเกมจะจบแล้วนะครับ เป็นเกมผีสั้นๆ <laughs> โอ้ หนาวก็หนาว ขนลุกก็ขนลุก เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ น่าจะจบแล้วแหละ